งาฮะ อมน้ำเอาละครับตอนนี้เรามาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Rainbow Friends ตอนนี้เนี่ยเราได้ออกมาจากโรงงานนะใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าลองไปหาดูนะนั่นคือ chapter หนึ่งนี่คือ chapter สองหรือเปล่าไปด้วยเพื่อน เอามาสักคนหนึ่งไอ้แม่งเอ้ยคนเล่นเยอะจริงๆเลย โอ้ย เอาไปตรงนู้นได้ยังไงกันโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้คือยังไงครับแล้วก็อยู่ในวงแหวนเอ้ยมัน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 มีทางมาทางนู้นเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเราได้นั่งรถเมล์หรือเปล่าเฮ้ยปีนขึ้นไปบนรั้ว อ๋อเรากำลังออกโอเคนี่เป็นภาคต่อ จาก Rainbow Friends โอ้ย Oh my god ทุกอย่างยังเหมือนเดิม C คือ C คือนั่ง โอ้ มาแล้ว เราเหมือนอยู่ป่า วิ่งป่า นี่กดดังเลยดัง เฮ้ยมันมีคนกำลังเงาะแงะรั้ว เงาะแงะรั้ว อะไรอ่ะมาตรการการรักษาความปลอดภัยเสียหาย ไม่รู้ เสียหายแล้ววะ ไม่บวชข้ามเว้ยไอ้ไอ้เคียนี่มันคือใคร ไอ้ยอะไรกันผู้นายทำไมออกมาที่นี่นะ โอ้ยไม่รู้ <laughs> อืม อะไรนะ monster อะไรนะปีศาจอะไรที่นายพูดฉันแน่ใจว่านั่นมันอาจจะเป็นแค่จินตนาการของนายที่นี่คุณไม่ได้ช่วยค้นหาอะไรสักอย่างเลยเหรอในสวนสนุกแห่งนี้คนให้ค้นหาอะไรอ่ะ ภาษาไทยโรบอกขอบคุณมาก เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มันกดปุ่มแดง <gasps> โอ้ my god โอ้ my god มันปล่อย blue กับ green โอ้ มันต้องสนุกแน่ๆ ฉันจะไปหาคนอื่นเฮียมันปล่อย green กับ blue มาครับพี่แต่กูกดนั่งไม่หยุดเลยนะเอาล่ะตอนนี้เหมือนให้เราหา red blue off เป็นไฟ เข้าใจแล้ว รู้สึกว่า map นี้ค่อนข้างที่จะ ยังไงไม่รู้ อ๋อเป็นสวนสนุกครับตรงนี้ สวนสนุกของ blue green โด โอ้ยนั่งไง หยิบมาเลยเพื่อนดีมาก มันมีสีฟ้ากับสีเหลืองใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ตายนะ ไอ้เหี้ยกล่องก็ไม่รอดนะกูบอกก่อนนะน้องไงโอ้ยไปด้วย เฮ้ย มัน ชิงช้าสวรรค์เอ้ยสวรรค์โอ้ยดูนอกแบบนั่นเซ่ เฮ้ยบลูอยู่ไหนกัน ตกลงไปตายไหมเนี่ยไม่ตายกูโดดไม่ได้ไอ้เหี้ยบลูอยู่นั่นผู้ชมครับ ผู้ชมครับผู้ชมครับผมจะไปเอานั้นครับพี่ อ๋อทำอะไรของมันวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแดกกูนะ อุ๊บอ่าเราได้มาละ เฮ้ยเพื่อนตามึงบอดปะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มันที่ปล่อยที่ปล่อยน้อง โอ้ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันวิ่งเร็วอ่ะเนี่ย มันวิ่งเร็วขึ้นมันวิ่งเร็วขึ้นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย สวยละเอ สวยละเอ เสละอวยโอ้ยมันจะวิ่งตามมาอยู่พี่เฮียไปไว้ไหนวะ หายกูละ ซ่อนตัวเชื่อมันไม่มีทางบอกอะไรเลยนี่ <laughs> มันไม่มีอะไรบอกเลย เสียกันเลยแต๊ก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  ตรงนี้อะไรอ่ะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะมอไซค์ เฮ้ย มึงมาขี่แล้วมึงดูนี่ <laughs> อะไรอยู่เนี่ยเอ้ย โอ้ยเฮียอะไรวะครับเนี่ย ไอ้เหี้ยค่อยมาหาหลอดไฟว่าเฮียนี่ไปขี่รถไอ้สลัดปักมันขี่ยังไงวะเอ้ยพี่ พี่มันขี่ยังไงวะพี่ ไม่รู้อ่ะอยากเอาหลอดหลอดไฟไปใส่ก่อน ขึ้นมาเลยวัดโอ้ยเฮียบูไอ้เฮียบู ไอ้เฮียบูอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ไอ้สัตว์กูไม่รู้มันใส่ตรงไหนน้องข้างบนนี้หรอ ตามเพื่อนไปสิ อ่ะฮะ ตรงนี้ไปไม่ได้ อุ้ย ตายหาแล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ยมันอยู่ในปราสาท Laser Tag Bar Laser Tag นำไปที่ของคุณไปที่ Laser Tag เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไร ตัวเหี้ยอะไร กระโดด อะไรวะครับพี่เอ้ยไปไหนอ่ะเพื่อนเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะสัส โอ้ยอีกอันหนึ่งอยู่นั่น เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยม่วงไอ้สัส แม่งเฮ้ย นี่มันดักทางกันชัดๆกูทำไงดีเนี่ยพี่ เฮ้ย Laser Tag อยู่นู่น วิ่งไปที่ Laser Tag ไหนวะตามเพื่อนไปดีกว่าไอ้เหี้ยเราไม่รู้อะไรเลยเราโง่จังวะ <laughs> ไอ้นี่ไง ใส่เดียวเหรอโอ้ย ครบสักที โอ้ เอ้ยเป็นรูปหน้าบลูฮะ เอ้ยไอพ่อหนุ่มนี่ออกมาอีกแล้วนิดไอ้เหี้ยเฮ้ยฉันเหมือนได้ยินอะไรสักอย่าง เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่มันเป็น แสงของความช่วยเหลือใช่ไหมว้าวเก่งมากที่คุณหาของพวกนี้ อ่าตอนนี้แม่งเหลือห้าคนไอ้เหี้ย จากสิบกว่าคน นี่มันอะไรไม่รู้ That's blue ไม่ เหี้ย โอ้ coming here mistake we find เออนี่มันคือความผิดพลาดเราต้องหาทางออกจากที่นี่ แล้วมึงจะเข้ามาดำเชียอะไรบางทีอาจจะช่วยเราจับตัวจะโอ้ยแปะเหี้ยแล้วมึงนี่อ่ะ โอ้ย เยลโล่ ไอ้เหี้ยนี่มันไอ้เหลืองหรือเปล่า เยลโล่ ดูซิว่าใครจะโผล่มา ฉันประหลาดใจที่เขาได้มากกว่าผู้ต่อสู้นั่นเลยไอ้ทุยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรเออชิบหายแล้ว ทหารผ่านศึกของเรามีเหมือนมีคนปล่อยไอ้เหลืองมาเดี๋ยวมันให้ทำอะไรนี้ไอ้เครื่องนี้เหมือนต้องพบถังแก๊สอ๋อเป็นเครื่องเจาะแน่เลยโอเคครับพี่โอเคครับพี่เจอถังแก๊สหนึ่ง สอย สอง ครับ วัดเสียงอะไร คุณได้ยินเสียงนั้นหรือไม่ เสียงนั้นมันช่างเป็นเสียงที่ไพเราะนี่กระไรเหลือเกิน เสียงใครมันเปิดประตู อะ ไม่เข้าใจ เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย ไม่ใช่อย่างที่กูคิดใช่ไหม ไอ้สัสนั่นมันตัวเหี้ยอะไรกูนั่งได้ไหม เหี้ยนี่มันที่นั่งบัลลังก์บูนี่วะ นี่กูมาหาถังแก๊สนะเว้ยเฮ้ย ถังแก๊สผมมีสี่อัน หาละเฮ้ยเฮ้ย เยอะเลยตรงนี้ เยอะเลย ไอตัวเหลืองมันจะรับมือยังไงวะ อ่ะคุณผู้ชมเอ้ยผมเฮ้ย เฮ้ย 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 วิ่งดิมึง เรียบร้อย เรียบร้อยกูไม่จะศพต่อไปชัวร์เฮ้ยไปไงวะ ไปไงวะวิ่งน้ำได้อยู่เฮ้ย ชิบหายแล้วมิดในตายมิดในตายผมได้ยาแล้วเนี่ย ชีวิตนี้มันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย โอเคโอเค เออเฮ้ยแม่งบินได้สัตว์มันบินได้เอาไปใส่ครับเอออันสุดท้ายอันสุดท้ายก็ตกเพื่อนอีเหี้ยน่าตายไอ้ เอ้ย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 มันต้องวิ่งมันต้องวิ่งมันต้องวิ่ง เฮ้ย ไอ้เหี้ยบลู อย่าเฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์อยู่บนนี้นาง โอ้ยทำไมมันกลับลังงั้นมันบินละมันบินละ โอ้ยเพื่อน อันสุดท้ายอยู่ไหน กูว่าอยู่ตรงเพื่อนตายแน่เลยจริงโอ้ยนั่นไงอยู่ตรงนู้นไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยเขียวมึงบังทางอะพี่เยี่ยมไปเถอะไปเถอะ ไปเถอะ ไป ไป เอาปาดกูตายด้วยล่ะ <laughs> เปิดให้กูกูวิ่งแล้วไอ้สัสกูวิ่งแล้ว เออ เออ เออเออมีคนแตก ไม่รู้อะใครอะเหี้ยอะไรวะนั่น <laughs> ไอ้เหี้ยมันมีคนขับโกคาร์ดไอ้เจ็ดเก้เอ้าอันสุดท้ายอยู่ไหน ต้องมีคนเก็บไปแล้วแน่ๆ แต่เขาพยายาม เขาพยายามที่จะออกไป เฮ้ย เฮ้ย แม่มึงนัดกันมาหรือไงวะเนี่ย กูเสียบเลย เออครบสักทีแม่งเลย โอ้ย หวังว่าจะได้ผล เฮ้ย โยกแล้วโยกแล้ว เสียบ อะไรนะเออเรียบร้อยไอ้เฮียนี่ตาย มันคืออะไรที่แม่งดันมาเอาลุงมึงตายเนี่ยเอา เอ้ากูขึ้นมาที่นี่ได้ไงไอ้ลุงนี่แม่งเป็นเจ้าของสวนหรือเปล่าวะหรือเป็นเจ้าของกิจการวะ ไม่แน่ใจฮะ รู้สึกว่าลุงมันติดข้างบนนะกูต้องไปช่วยมันแน่เลยเอาล่ะทุกคนลองอีกทีสิไอ้เหี้ยนี่มัน ตุยเหี้ยเหมือนมดเลย คอลเลกชันอืมทั้งหมดมันเพิ่งแค่ปล่อยออกมา โอ้ฉันจะให้แกได้ใช้ชีวิตเฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีระเบิดเวลามันต้องเล่นกับเวลาแน่เลย เพราะฉะนั้น กูรอด เรียบร้อยเหลือสี่คน ลูกี้ฟาวไอ้หาน้องเฮียน้องอันนี้เอาไงอ่ะ ไอ้ ชิบหายแล้ว น้องตรงนู้นก็อยู่ตรงนู้น ไปสีม่วงก่อนละกัน กูไปสีม่วงก่อนละกัน โอ้ชิต เหมือนเราจะต้องเก็บน้องนะ ใช่ <gasps> มีคนตุย เราต้องเก็บน้องไปไว้ น้องแม่งอยู่เลโซเรก ชิบหายละ มึงก็อย่าเออสิน้องเอ้ยเฮียเหลือกี่คนเนี่ยไม่รู้เว้ยนี่มีไหมเฮียรถออกไม่ได้ปะเนี่ย ไม่ได้โอ้ยมันก็จะโกงเกินไปปุ๋ยมุ้ย <laughs> ใช่ กูหลบได้อยู่โอเคอีกห้าอันเพื่อนรับใจ สู้เขา นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวนี้นี่ไงสองลูกเลยน้อง น้องมันไหลตรงน้ำ น้องมันไหลตรงน้ำมึงก็ช่วยกูสิไอ้สัสมึงจะมองกูทำเหี้ยอะไรวะมีคนดักจุดเกิดหรือเปล่ามี ไอ้เจคอบ โถ่ควายจริงๆเลยเจคอบเรียบร้อยลากไปแดก <laughs> เรียบร้อยโดนนกลากไปแดกไอ้เหี้ย สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า เอ้า โอ้ยลูกพี่ใหญ่อยู่ข้างหน้าเราเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันหลบไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่มันหลบไม่ได้กูขึ้นชิงช้าสวรรค์ก่อนได้หรือไม่บลูอย่าทำอย่างนั้นบลู ไอ้เหี้ยได้ ไป กูไปยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยกูเกลียดตัวกินสุดแล้วล่ะแม่งดูเอ๋อสุดละ มึงไปดิวะช้อนลำน้ำเหี้ยอะไรตรงนี้ ไป ชิว เดินตรงไปเอาข้างเรียบร้อย นั่นแหละได้มั้งเอาละเพื่อนเพื่อนเพื่อนเลยกี่คน เจ็ดอันแล้วเจ็ดอันแล้วเฮ้ย รู้สึกจะได้ยินเสียงอยู่ นี่ไงนี่ไงสองอัน แปดเก้าแล้ว แปดแล้วแปดแล้ว เสียงไม่ดีเสียงไม่ดีหลบหลบ หลบช่างแม่งหัวเหลืองไปแล้วเว้ยมึงอย่าเดินกลับมานะชีวิต เฮ้ยไอ้ หายตัว นรกจริงๆออก โอ้ออก ออกออกอยู่นี่เฮ้ย ไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้ว กูไปแล้ว เฮ้ยเดินเดียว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 ปุ๊บใส่ ตรงนี้ก็ไม่มีแล้ว เฮ้ย ดักหน้า ไอ้ที่นี่ตาย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วหลบ หลบซะเกินนะ ขาดตัวสุดท้ายแล้ว โอ้นั่งไงแม่งไหลอยู่กับน้ำอยู่ ใช่ไหมไม่ใช่ โอ้ย จบสักที ไป มึงยังจะมาดักกูอีกเหรอ มาเลย ไป คอมโบเฮียอะไรเนี่ยเฮ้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 ย ขอให้กูเข้าไป ขอให้กูได้เข้าไป เรียบร้อย เฮียทุกคนแม่งหลบกันหมดเลย ทำได้ดีมากทุกคน อะไรวะ ไงต่อคุณลุง ก็คือไอ้เชี่ยนั่นลงมา อ่ะ หมอบด้วยไอ้เหี้ย <laughs> ไม่มีใครเขาอยากคุยกับมึงหรอกไอ้เหี้ย ไม่ต้องกังวลฉันโอเคไม่มีเวลาให้โอเอแล้ว อันดับแรก แผนที่จะหลบที่นี่ล้มเหลวต้องมีวิธีอื่นที่จะออกไปได้เพราะฉะนั้น มีทางผ่านก็คือล็อกโลสีส้ม ต้องไปทางสีส้มโอเค ถ้าเราสามารถหาเค้กรอบๆที่นี่ได้ ก็แค่ให้มันกิน โอเค หาเค้กอีกแล้ว ตัวเฮียอะไรอีก โอ้ย สีฟ้า เหมือนกบเลย เหมือนกบเลย สีฟ้านี่ไงมันพูดเหมือนกูเลย ฉันคิดว่าทำไมเธอถึงสนใจในบัคนั้นอ๋อแมลงตัวนั้นโอเคแมลงเต่าทองดูซิมีคนตายอ้าวไอ้เหี้ยก็เหมือนเดิมนี่เหลือสามคนครับตึงๆเลยเจคอบยังไม่ตาย เหลือกับน้องคาวาอี้เจคอบเอ้าซูก้าซูก้าเดี๋ยวนะ ผีมันเยอะขึ้นฮะ คุณผู้ชม สัมผัสได้ โอ้ชิตขึ้นไปเลยเฮ้อ แกตามฉันมาไม่ได้หรอกไอ้น้องเรียบร้อย <laughs> มีคนตาย Oh my god มาเลยเฮียมาเลยกูไม่กลัว ไม่กลัวนี่กูหลบ เฮ้ย ไม่ ไม่ใช่วันนี้ ไม่ใช่วันนี้ไอ้ตัวเฮียอะไร ขึ้นเลย ขึ้นเลย ไอ้ตัว มันคือบันไดไม่ได้ใช่ไหม โอ้เฮียจริงๆเลย เฮียจริงๆเลยพี่ แม่งภารกิจตามหานมนี่มัน หายตัว มันไม่ใช่นมมันน้ำตาล โอ๊ย มึงจะเพิ่มมันพี่อะไรสีฟ้าโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ก็ เหลือแค่ผมคนเดียวแล้ว สำหรับใครอยากดูต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วย ผมคิดว่าภาคนี้เนี่ยกูต้องมาสวนสนุกอีกแล้วแต่เป็นสวนสนุกของมันเนี่ยแหละประเด็น มันเลยเล่นลำบากนิดนึงทางก็แคบอะไรก็แคบไปหมดแม่งมันรู้ทางดีดีเอาเป็นว่าสนุกนะครับเดี๋ยวรอเล่นกับน้องๆดีกว่านะถ้างั้นเอาล่ะเอาไว้เจอกันตอนหน้านะกันวันนี้มาซับเซิร์ฟให้ดูก่อนว่า มีสีเหลืองกับสีฟ้านะวันนี้บ๊ายบายจะบ่อยเลยจุ๋ย